กบสุวนันท์แจ้งข่าวดี บรู๊คสามีถูกหวย เตรียมช่วยผู้เดือดร้อนครอบครัวละ 500 บาท เรื่องราวดีๆของครอบครัวเมื่อคุณแม่คนสวยกบสุวนันท์ออกมาแจ้งข่าวดี หลังจากที่บรู๊คดนุพรสามีรับโชคก้อนโต ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้า 3 ตัวจำนวน 5 ใบ แถมยังใจบุญเตรียมแบ่งเงินช่วยเหลือผู้ลำบากครอบครัวละ 500 บาทอีกด้วยทั้งนี้แม่กบได้โพสต์รูปน้องณดาลูกสาวคนสวยถือลอตเตอรี่ชุด 5 ใบทำท่าชู 2 นิ้วพร้อมเขียนแคปชั่นว่า 3 ตัวหน้า 5 ใบค่ะ พ่อบรู๊คถูกนะคะ ไม่ใช่แม่ คนอะไรถูกตลอดตลอด พ่อได้มา 20,000 เลยมาให้บอกทุกคนว่าตอนนี้ใครกำลังลำบากพ่ออยากช่วยนะคะ อย่างน้อยช่วยค่าอาหารบ้าง บ้านละ 500 บาทจำนวน 40 บ้านนะคะใครลำบากยังไงแชร์ลงในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทีมจะพิจารณาแล้วติดต่อไปค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ